ก็มีพยาบาลท่านหนึ่งที่อยู่ในห้องผ่าตัดทรวงอกเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยขาดเครื่องทำน้ำแข็งที่ใช้ในการผ่าตัด เพราะปัจจุบันเนี่ยก็ใช้วิธีการเอาน้ำเกลือแช่ ให้แข็งเสร็จแล้วพอจะใช้งานก็เอามาทุบพอผมได้ปัญหาอย่างนี้ก็วางแผน
ทุกวันนี้เวลาเราทำทำผ่าตัดหัวใจเนี่ยเราต้องใช้ น้ำแข็ง ผสมกับน้ำ ทีนี้เราก็ต้องเอาน้ำเกลือเนี่ยไปแช่ตู้เย็นก็ต้องมีเวลาบางทีมันไม่ได้ทุกครั้งก็เดี๋ยวได้วุ้นบ้างไม่ได้บ้างได้แต่น้ำแข็งบ้างบางทีก็แข็งต้องเอาค้อนมาทุบทุบทุบมันก็อาจจะทำให้มันแตกมันมันมีปัญหาไม่สะอาดติดเชื้อได้งั้นเราก็เลยต้องอยากได้ไอ้พวกน้ำสลัสเนี่ยที่เป็นเป็นวุ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่กัดหัวใจแล้วมันก็เย็นได้ดีด้วย
น้ำแข็งที่ได้เนี่ยอาจจะมีความคมนะคะไม่เท่ากันอาจจะไปเสี่ยงกับการบาดเนื้อเยื่ออวัยวะนะคะซึ่งที่สำคัญคือเราใช้ในการผ่าตัดหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแบบเดิมเนี่ยจะทำให้ค่อนข้างจะใช้เวลาเป็นน้ำแข็งลักษณะเป็นสลัชนะคะเหมือนน้ำแข็งทำ Slurpee นะคะน้ำแข็งเกล็ดเพราะว่าถ้าแข็งเกินไปเป็นก้อนนะคะมันจะมีปริมาตรที่ไปเบียดเนื้อเยื่อในช่องอกนะคะไปเป็นอุปสรรคกับการผ่าตัดและจะเสี่ยงกับการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อได้นะคะ
นะแล้วก็พัฒนาเรื่อยมาการก็คือต้องทำให้น้ำเป็นน้ำแข็งแต่ไม่แข็งเป็นน้ำแข็งนิ่มๆเหลวๆเราก็ใช้เวลาพัฒนาที่มหาวิทยาลัยเป็นกลไกที่เห็นในในห้องนี้ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่ใช้ในการผ่าตัดทรวงอกนะฮะหลักการมันก็คือทำยังไงให้เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งที่มีความนุ่มนวลอย่าให้น้ำเกลือที่ใช้เป็นน้ำแข็งนี่อยู่นิ่งในขณะเดียวกันก็พยายามดึงความร้อนออกจากน้ำเกลือให้มากที่สุดวิธีการขยับเขยื้อนกลไกของเราก็คือยกขึ้นยกลงไม่ให้อยู่นิ่ง ขยับไปขยับมานะครับอุปกรณ์หลักๆจะมีอยู่สองชุดชุดหนึ่งคือชุดทำความเย็นคือชุดทำน้ำแข็งซึ่งจะเหมือนกับตู้เย็นทั่วไปชุดที่สองคือชุดกลไกขยับเขยื้อนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเอาผ้าพลาสติกที่ผ่านการ sterile นะวางลงไปก่อนเพราะการที่ใช้พลาสติกนะฮะแล้วใส่ใส่น้ำเกลือเข้าไปมันจะช่วยทำให้ น้ำเกลือเนี่ยไม่อยู่นิ่งหลังจากนั้นก็จะเทน้ำเกลือไปน้ำเกลือที่ใช้ก็แบบหนึ่งลิตรประมาณหนึ่งลิตรแล้วก็ดีไซน์ไว้หนึ่งลิตรโหมดการทำงานมีอยู่สองโหมด โหมด manual ซึ่งเราสามารถจะปรับได้ว่าเราต้องการใช้เวลาเท่าไหร่โหมดโหมดหนึ่งคือเราเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มันจะมีโหมด standby ด้วยยกอย่างเช่นขณะที่เราทำน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเออเราอาจจะ ขณะที่กำลังผ่าตัดเนี่ย อาจจะไม่ใช้น้ำแข็งทีเดียวหมด นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยน้ำแข็งก็จะละลายแล้วก็มี standby mode Standby mode ก็คือ on off เปิดปิด เปิดปิดนะครับ โดยที่สามารถที่จะปรับช่วงเวลา ที่เราไม่ใช้น้ำแข็งให้เครื่องหยุดทำงานได้ ฝานี้ก็ต้อง standby ก่อนนะครับครับ เราจะเริ่มต้นด้วยโหมด manual ก่อน เราทำอะไรก็แล้วแต่ตัวเลขจะขึ้นที่หน้าปัด on off ปกติ แล้วเสร็จก็โหมดจะเอาแบบไหน จะแบบ manual หรือจะเอาแบบ automatic แล้วก็มีการเซตเวลาไม่ใช่เริ่มจากศูนย์ เพราะนั้นสมมติว่าเราเซตไว้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้เนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะตัวเลขล่าสุดที่เราเซตไว้มันจะคาอยู่ แก้ไขปัญหาในปัจจุบันที่ใช้น้ำเกลือแช่แข็งมาทุบด้วยค้อน แล้วก็เทไปที่ช่องทรวงอกของเราเนี่ยไม่ต้องทุบนะครับก็ตักไปใช้ได้เลย การทุบโอกาสติดเชื้อมีก็พยาบาลเห็นแล้วก็นี่คือสิ่งที่ต้องการ ตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มแล้วว่าถ้าในเมื่อเราได้โจทย์จากโรงพยาบาลจุฬาเพราะถ้าเราทำได้มาเราก็ต้องคืนให้เขาอะอย่างคนธรรมดาจะเข้ามาอยู่ในห้องผู้ป่วย หรือจะมารู้ว่าเขาใช้อะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเขาเป็นคนบอกเราเอง แล้วเราก็มาทำอย่างเงี้ยเครื่องแรกก็คงต้องให้โรงพยาบาลจุฬาละก็น่าจะพัฒนาต่อไปได้อีกมี option อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา อย่างเราได้บริษัทซัยโจเด็นกิมาช่วยในตอนท้ายในการปรับปรุงให้มัน ดูสวยงามมากขึ้นเนี่ยจริงๆณวันนี้ก็พร้อมที่จะออกมาในเชิงพาณิชย์แล้วนะฮะแต่งานชิ้นนี้ก็จดสิทธิบัตรไว้ ในนามของพระจอมเกล้าธนบุรี